ใช่ค่ะ สวยเลิศ คิดดีทำดีเลยมีบุญวาสนาทั้งสวยทั้งรวยผลที่ตามมาเอามาเอามาใครอยากเป็นแบบฉัน กฎจักรวาลทำให้ฉันนั้นได้มาคิดปรารถนาสิ่งไหนก็ได้พัน เป็นได้ดังฝันทุกคำอธิษฐานฝันก็เลยเป็นจริง โอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะวันนี้ครูเอย่านะคะมาแต่เช้านะคะเอ่อวันนี้ครูมานะคะแบ่งปันนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะลูกเดียวลูกน้องติ๋มลูกไม้ค่ะสวัสดีเอ่อเสียงชัดสัญญาณชัดไหมคะวันนี้ไม่ได้เสียบไมค์นะคะพอดีอ่ะ อยากให้พวกเรามีความสุขนะคะผลลัพธ์ของเราอ่ะขึ้นอยู่กับความสุขนะคะวันนี้ day ที่ยี่สิบแล้วนะคะวันนี้ตื่นเช้ามาค่ะคุณเบิกบานแล้วหรือยังคะวันนี้ตื่นเช้ามาน่ะยิ้มให้กับตัวเองแล้วหรือยังคะวันนี้ตื่นเช้ามาชื่นชมตัวเองแล้วหรือยังคะ ยังเลยค่ะยังเลยค่ะครูตอนนี้นะคะหนูก็แบบว่า <laughs> แบบว่าหนูกำลังแบบยุ่งอยู่กับลูกกับเต้าอยู่อะค่ะนะคะลูกไปโรงเรียนค่ะวันจันทร์ค่ะนะคะวันนี้ยังไม่ได้ยิ้มให้กับตัวเองเลยค่ะนะคะหัวยังฟูน้ำยังไม่ได้อาบเลยนะคะคือครูเอย่าอยากจะบอกว่าวันนี้ครูตื่นขึ้นมาครูพร้อมมากนะคะแล้วก็สวยเลยนะคะเพราะว่า เราสังเกตไหมคะว่าผลลัพธ์ของเราส่วนมากมันขึ้นอยู่กับ
เอย่า
ความสุข
แปดโมงเราต้องปิดประตูนะ
ปิดประตูค่ะ
ใช่แล้วเราก็ต้องแล้วเราก็ต้องแบบว่าจัดการคืนค่ะ ทุกคนขึ้นไปเต้นเลยค่ะ
อ้าวเราเป็นพิธีกรเหรอ
ไม่ไม่ได้เป็นเราก็สามารถทำได้เพราะเขาทำเราเมื่อวานนี้
เอาเหรอคะ
เร็วออนนี่
เอออ่ะต่อนะคะ <laughs> เออนะคะก็ยังดงดำรงตำแหน่งนี้ ที เอส ดับเบิลยู อยู่นะคะพอดีได้ควบสองตำแหน่งนะคะก็อยากให้ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แบบที่จดจำแล้วก็เป็นไลฟ์ที่ไลฟ์อยู่ในสนามแม่เหล็กนะคะซึ่งมา สวัสดีค่ะที่รักสวัสดีค่ะ ไลฟ์สดอยู่ เออนะคะคือเป็นคนอารมณ์ดีนะคะคือทำหน้าที่นะคะเป็น Miss ที เอส ดับเบิลยู วันนี้นะคะก็ เข้าเนื้อหาเลยใครจะชวนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าเรียนแล้วนะคะผลลัพธ์ของเรามันขึ้นอยู่กับความสุขค่ะลูกวันนี้เราตื่นเช้ามาเรามีความสุขแค่ไหนนั่นแหละผลลัพธ์ของคุณในแต่ละวันคุณสามารถเช็คได้เลยนะคะบางคนนะคะตื่นเช้าขึ้นมานะคะขี้มูกขี้หูขี้ตานะคะหน้าตาของตัวเองก็ ไม่ ไม่ดูแลนะคะแล้วจะทำอะไรอย่างอื่นได้อีกอะคะวันนี้เอ่ออยากให้คนมาติดตามหนูเยอะๆค่ะครูดูหน้าเราก่อนค่ะ นะวันนี้เราบอกคนอื่นว่าเราทำธุรกิจประสบความสำเร็จ แล้ว สังขารสภาพทุกอย่างนะมันเหมือนคนประสบความสำเร็จแล้วหรือยังลูกวันนี้ทุกอย่างค่ะมันล้วนขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งนั้นนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณจะสร้างผลลัพธ์ใหญ่ผลลัพธ์เล็กมันขึ้นอยู่กับ การลงมือทำของคุณนะ ทำไมครูเน้นเรื่องการลงมือทำมากๆเลยนะคะ การลงมือทำเนี่ย ถ้าสมมุติว่าอ่าวันนี้คุณคิดดีคิดบวกคุณเรียนรู้คลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตาแต่คุณปราศจากเรียนอย่างเดียวค่ะคิดอย่างเดียวเชื่ออย่างเดียวแต่ไม่เอามาลงมือทำเลยคุณคิดว่าผลลัพธ์ของคุณมันจะเกิดไหมคะ ไม่เกิดแน่นอนค่ะเป็นไปไม่ได้ไม่มีผลลัพธ์ไหนค่ะที่จะเกิดขึ้นได้ ห้ามหายค่ะหายไปไหนคะนะไม่มีผลลัพธ์ไหนเกิดขึ้นได้ปราศจากการลงมือทำถูกต้องไหมลูกวันนี้ค่ะถ้าตัวเราไม่เริ่มเปลี่ยนแปลงจากตัวเราก่อนถ้าตัวเราไม่เริ่มกระทำจากตัวของเราก่อนคือกระทำด้านดี ปลูกเมล็ดถั่วเขียวนะคะก็ต้องเป็นถั่วงอกนะคะปลูกต้นส้มก็ต้องเป็นส้มนะคะนั่นแหละนะคะวันนี้คุณทำแบบไหน คุณบอกตัวเองได้เลยครูไม่สามารถพิจารณาให้เราทุกคนในที่นี้ได้ว่าเฮ้ยหนูทำแบบนั้นหนูทำแบบนี้หนูทำแบบนี้นะไม่ สิ่งที่สองค่ะการที่เราจะสร้างความสำเร็จได้นั้นนะคะโอ้โหคุณจะต้องเดินทางมันด้วยความสุขคุณเชื่อค่ะคุณลงมือทำแต่ทำแบบไม่เข้าใจทำแบบงงๆทำแบบสงสัยทำแบบอะไรวะทำแบบเครียดทำแบบกดดันทำแบบคาดหวัง ผลลัพธ์ก็ไม่เกิดอยู่ดีค่ะ มันจะเกิดผลลัพธ์ได้ยังไงล่ะคะ เราไม่มีความสุขเราเครียดนะคะเพราะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดสอนให้เรามีความสุขนะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทำงานผ่านอารมณ์ความรู้สึกนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณรู้สึกเศร้าคุณรู้สึกเสียใจคุณยังนั่งร้องไห้แต่คุณออกมาบอกคนอื่นว่าฉันคิดบวกมากเลย มันค้านกันนะลูกคลื่น vibration หรือแรงสั่นสะเทือนมันสามารถส่งออกไปให้คนอื่นรับรู้ได้เลยสมมุติว่าวันนี้คุณเห็นหน้าครูอยู่แบบเนี้ย มันบอกบอกว่ามีความสุขไหมคะ ก็ไม่ถูกต้องไหมลูกไม่ค่ะนะคะอ่าเพราะฉะนั้นค่ะเราจะต้อง มีความสุขยิ้มแย้มหัวเราะสดใส เราจะดึงดูดคนที่มีความสุขและแฮปปี้เข้ามาหาเราและเขาจะมาเป็นลมใต้ปีกสนับสนุนให้กับเรา สิ่งที่สามเลยนะคะวันนี้เราลงมือทำแล้วค่ะแม่ เราลงมือทำเต็มที่แล้วค่ะแม่หนูก็คิดว่าหนูมีความสุขนะแม่แต่ว่าหนูยังรู้สึกว่าความสำเร็จมันยังไม่เกิดขึ้นผลลัพธ์มันยังไม่ชัดเจนพอ นั่นนะคะเพราะคุณนะ คาดหวัง จริงๆแล้วนะคะ การคาดหวังก็ไม่ได้ทำให้ผลลัพธ์มันเกิด คาดหวังคือทำไมฉันไม่เป็นแบบนั้นอ่ะทำไมฉันไม่ได้แบบเนี้ยทำไมฉันไม่เหมือนเขาอ่ะทำไมฉันนู่นนี่นั่น ถูกต้องไหมลูก หยุดคาดหวังค่ะ เราสบายสบายค่ะ เราทำไปจนคู่ควรค่ะ เราทำตัวของเราจนคู่ควรค่ะนะจำไว้นะ เราทำจนคู่ควร แล้วจักรวาลจะสนับสนุนเราเอง ไม่มีจักรวาลองค์ไหนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนที่จะไม่ให้ของขวัญสำหรับคนที่ทำตัวคู่ควร ถูกต้องไหม วันนี้อ่ะคุณอยากประกวดอ่ะอยากประกวดนางงาม แต่ชุดของคุณคุณไม่เตรียมตัวมาเลย แต่คุณอยากได้มง อยากได้รางวัลที่หนึ่ง คุณคาดหวังไว้ว่าฉันยังไงต้องได้รางวัลที่หนึ่ง ฉันยังไงต้องได้ตำแหน่ง แต่คุณทำตัวไม่สอดคล้องอ่ะ คุณจะได้มันไหมคะ ไม่ได้ค่ะ no way มันเป็นไปไม่ได้ ยังไงคุณก็ไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าคุณคาดหวังผลลัพธ์จะ cancel cancel ทันที ไม่มีทางได้รับค่ะ เออ ง่ายมาก
อาคุณอันดามาสายค่ะเชิญข้างนอกคุณมามาดามหนิงจ้า
ทำยังไงคะ หนูถึงจะไม่ต้องคาดหวัง ทำสบายสบาย
มาเลยค่ะวางของได้เลยข้างหน้าค่ะ
ตั้งเวลาค่ะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเรา สบายสบายสร้างความสำเร็จให้กับตัวเรา โอเคไหม วันนี้เช็คตัวเอง
มาเลยจ้า
เช็คตัวเองก่อนว่าเรามีความสุขหน้าตายิ้มแย้มเบิกบานหรือเปล่า
คุณลินดาด้วยคุณลินดาด้วย
โอเคไหมไลฟ์สั้นๆค่ะ เดี๋ยวมาแบ่งปันนะคะ นี่ครูอยู่แคมป์นะคะ
คุณนายทำการเข้าของของโรงแรมค่ะ
สวัสดีคุณสยามค่ะ อันนี้คือ
จ้า
นะคะ แคมป์ขับเศรษฐี
สายแม่มาเกิดให้ยัง
ค่ะครูเอย่าไปแล้วนะลูกไปแล้ว รักทุกคนนะคะ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม